อาจารย์ครับในกรณีแบบคลองโยงก่อนนะครับก็คือหลักการเนี่ยก็คือว่าใครถือครองพื้นที่มากจำเป็นต้องเสียภาษีมากใครถือครองน้อยก็ต้องเสียน้อยแต่เหมือนคลองโยงเนี่ยเป็นพื้นที่ซึ่งได้รับการจัดสรรมาพันกว่าไร่นะฮะแล้วก็คนในบริเวณนั้นก็เป็นเกษตรกรด้วยจำเป็นต้องรับภาษีจำนวนมากแบบนั้นเนี่ยแบบนี้มันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กฎหมายต้องการไหมฮะ
คือตามจริงเนี่ยกฎหมายไม่ได้ต้องการที่จะเก็บภาษีจำนวนมากกับคนเล็กคนน้อยนะคะแต่คราวนี้ลักษณะของคลองโยงเนี่ยมันเป็นลักษณะพิเศษนะคะซึ่งพอไปดูกับตัวกฎหมายแล้วเนี่ยนะคะมันกลายเป็นว่าคลองโยงเนี่ยจะต้องเสียภาษีจากผืนจากที่ดินทั้งหมดนะคะแล้วก็รวมมูลค่าทั้งหมดเพราะว่าที่ดินของคลองโยงเนี่ยถือโดยสหกรณ์
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะดูว่าเจ้าของเนี่ยมีขนาดที่ดินเท่าไหร่นะคะแล้วก็มูลค่าทั้งหมดเท่าไหร่
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องไปพิจารณา แยกต่างหากนะคะว่าลักษณะของคลองโยงเนี่ยเป็นลักษณะที่ไม่ได้เหมือนกับที่ดินทั่วๆไปนะคะก็จะต้องไปหาวิธีว่าจะทำยังไงที่จะไม่กระทบกระเทือนนะคะในการจัดเก็บภาษีที่มันมีมูลค่าเยอะขนาดนั้นกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่
ครับ อือฮึ ครับ ครับโดยหลักมันเป็นข้อยกเว้นในกฎหมายอาจจะไม่ได้กำหนดไว้ครับอาจารย์แต่ว่าในการจัดเก็บที่จัดเก็บภาษีในลักษณะนี้เนี่ยมันควรมีข้อยกเว้นอะไรที่เป็นหลักในการใช้กฎหมายบ้างไหมครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ อือฮึ อือฮึ คืออันนี้เนี่ย ถ้าพิจารณาของคลองโยงเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาถือครองที่ดินเนี่ยไม่เยอะ
นะฮะ
นะคะแล้วก็มีการทำแผนที่ที่เขาใช้กันนะคะว่า ที่ดินของแต่ละคนเนี่ยเป็นเท่าไหร่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดเก็บภาษีก็ควรที่จะจัดเก็บตามขนาดที่เขาใช้จริงนะคะว่าฐานภาษีเนี่ยแต่ละคนเขาถือพื้นที่อยู่เท่าไหร่แล้วก็ไปคูณกับมูลค่าของตัวราคาประเมินนะคะคือคนที่จะแยกเป็นแปลงๆนะคะไม่ใช่จัดเก็บทั้งหมดในลักษณะนั้นนะคะก็ต้องไปดูว่า
อืม ครับ
จะมีการออกประกาศอะไรที่จะมาช่วยเหลือ
อือฮึ อือฮึ
ในส่วนของเกษตรกรของคลองโยงได้นะคะคือตรงนี้ไม่ได้ทำให้เขาได้สิทธิพิเศษที่มากกว่าคนอื่นนะคะก็คือว่าให้เขาได้สิทธิ์เหมือนกับคนอื่น
ครับ ครับ อืม
นะคะคือถ้าสมมติว่าแยกโฉนดแล้วเนี่ย คนที่ ถือครองแต่ละรายเนี่ยเขาก็จะเสียภาษีในระดับที่แล้วแต่ว่าเขามีมูลค่าที่ดินตรงนั้นเท่าไหร่ แล้วถ้า พูดไปถึงที่สุดแล้วก็คือว่าเกษตรคือถ้าใช้ที่ดินเพื่อทำการเกษตรเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วจะต้องได้ยกเว้นภาษี50 ล้าน
ครับ
นะคะคือถ้าสมมุติว่าเขาแยกโฉนด
มูลค่าของที่ดิน
ค่ะคือถ้ากลุ่มเนี้ยเขาแยกโฉนดของใครของมันเนี่ยนะคะเขาจะต้องได้รับการยกเว้นภาษีด้วย
อืมอืม
นั่นหมายถึงว่า เขาก็คงไม่ต้องเสียภาษีเลยเพราะว่าแต่ละแปลงที่เกษตรกรแต่ละคนเป็นเจ้าของเนี่ยมูลค่าก็ไม่เกิน50ล้าน
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะต้องไปดูว่าจะทำอย่างไรนะคะที่จะทำให้เขาได้สิทธิ์ที่เขาพึงจะได้
อืมอืม
นะแต่ไม่ใช่สิทธิ์ที่แบบมากกว่าคนอื่น
ครับเหมือนกับเกษตรกรหลายคนก่อนหน้านี้ที่เราเคยยกตัวอย่างกันก็คือว่าเป็นเกษตรกรมาดั้งเดิมอยู่ดีห้างสรรพสินค้ามาขึ้นอยู่ข้างๆที่ในลักษณะนั้นเขาต้องเสียภาษีเพิ่มมากขึ้นเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะแบบนี้มันควรจะมีการพิจารณาว่าใช้ประโยชน์จริงเท่าไหร่และควรจะต้องเสียตามความเหมาะสมยังไงใช่ไหม
นะค่ะ คือในกรณีนั้นเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นอีกแบบหนึ่งคืออันนั้นเนี่ยมูลค่าที่ดินของเขาสูงขึ้นเพราะว่ามีการพัฒนาต่างๆเข้ามานะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยการคิดภาษีมันก็จะคิดตามมูลค่าของที่ดินของเขา
อืมอืม ครับ อืม
นะคะแล้วก็การยกเว้นภาษีมันก็ตามที่มีการประกาศมีการกำหนดอยู่ในพระราชบัญญัติอยู่แล้ว
ครับ อืม แต่อาจารย์กำลังจะบอกว่าของคลองโยงจริงๆเขาก็ใช้กันคนละ20ไร่ซึ่งในมูลค่าตรงนั้นถ้าเอาเข้าจริงแล้วจะอาจจะไม่ถึง50ล้านด้วยซ้ำซึ่งก็เข้าเกณฑ์ที่ควรจะได้รับการยกเว้นของเกษตรกรแต่ทั้งนี้เนี่ยในกรณีแบบนี้ท้องถิ่นเขามีอำนาจวินิจฉัยใช้ดุลพินิจได้เลยไหมครับหรือจำเป็นต้องพึ่งหน่วยงานอื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะใช่ คือ คือกรณีนี้ท้องถิ่นคงใช้ดุลพินิจไม่ได้
ครับ
นะคะคือต้องมาถึงในระดับของกระทรวงหรือว่าหน่วยงานที่ดูแลกฎหมายฉบับนี้นะคะเพราะว่าคืออันนี้มันเป็นลักษณะพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนร่างกฎหมายเลยเนี่ยนะคะเราจะไม่เห็นรายละเอียด
อืมอืม
ของแต่ละพื้นที่ว่าเป็นอย่างไร
ครับ
มันก็เลยทำให้ ไม่ได้มีการเขียนอะไรที่แยกพื้นที่ในลักษณะนี้เอาไว้
อืม
นะคะแต่ว่าเมื่อทราบว่ามีประเด็นปัญหาแบบนี้เนี่ยนะคะทางหน่วยงานที่รับผิดชอบก็กำลังพิจารณาจริงๆกำลังพิจารณาอยู่ค่ะว่าจะจัดการกับเรื่องตรงนี้ยังไงนะคะเพื่อไม่ให้กระทบกับคนเล็กคนน้อยที่แบบเขาเป็นเกษตรกรตัวจริงไม่ใช่เกษตรกรจำแรงด้วยนะคะ
ครับ ต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคราวนี้เรามองในภาพรวมจากข้อมูลที่ให้เมื่อสักครู่จากปี
ค่ะ ค่ะ
62 เริ่มประกาศใช้นะฮะ 63 ยังคงเก็บในอัตราเดิมแต่พอ 63 กับ 64 เนี่ยลดลงมาอย่างเห็นได้ชัดจาก 60,000 เหลือ 30,000 ล้านในจำนวนนั้นแน่นอนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเก็บไม่ได้จำนวนน้อยเท่านั้นเองแต่อาจจะบอกได้ว่าเป็นช่วงของโควิด -19 ที่มีมาตรการของรัฐบาลด้วยครับอาจารย์แต่คราวนี้เนี่ยเราเห็นสัญญาณที่ดีในหลายพื้นที่อย่างเช่นกรุงเทพมีการรายงานมาล่าสุดว่าทะลุเป้าไปเป็น 150% มากกว่า 4,000 ล้านในแง่ของการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตอนนี้มันเข้าที่เข้าทางหรือยังครับหรือว่ายังมีอะไรที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการจัดเก็บอยู่บ้าง
คือในช่วง2ปีแรกคือ63กับ64เนี่ยนะคะคือรายได้จะหายไปเยอะเพราะว่ามีลดหย่อนภาษีไป
อืม
90% นะพอมาปี65เนี่ยนะคะก็คือเก็บ 100% ละแต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องของการบรรเทาภาระภาษีอยู่
อืม
นะในปีที่3เนี่ยคนที่จ่ายเพิ่มขึ้นก็จะจ่ายเพิ่มขึ้นแค่ 75% นะคะปี66เนี่ยถึงจะจ่าย 100% สำหรับคนที่จ่ายเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แนวโน้มเนี่ยนะคะรายได้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นคือในปีนี้เนี่ย ที่จัดเก็บมาได้แล้วก็ประมาณน่าจะประมาณ 35,000 ล้าน
อืม
นะแต่ว่ายังมีภาษีค้างชำระอีกนะคะซึ่งถ้ารวมแล้วเนี่ยน่าจะได้ประมาณ 36,000 ล้านได้
ครับ
นะซึ่งมันก็จะไปพอๆกับ ภาษีโรงเรือนและที่ดินภาษีบำรุงท้องที่เดิม
อืม
นะคะแล้วก็ถ้าในอนาคตเนี่ย เมื่อมีการจัดเก็บเต็มที่คือไม่มีการบรรเทาภาระภาษีไอ้ตัว
ครับ
75% เนี่ยนะคะก็รายได้น่าจะเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ การสำรวจต่างๆเนี่ยถ้า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการสำรวจพื้นที่อย่างเต็มที่ 100% นะคะก็คาดว่าน่าจะสามารถเก็บรายได้ได้เพิ่มขึ้น
อืมอืม
นะคะแต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มขึ้นตามที่คาดหวังเอาไว้
ครับ
นะคะตามจริงแล้วเนี่ยเราอยากจะให้เพิ่มขึ้นถึงระดับ 3-4 หมื่นล้านด้วยซ้ำไป
อืม
นะคะแต่คราวนี้เนื่องจากว่ามันมีการยกเว้น การลดหย่อนต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะอย่างเช่นเรื่องของ50ล้านบาท
อืม
ที่อยู่อาศัย50ล้านบาทการเกษตรตรงเนี้ยนะคะมันก็เลยทำให้เป้าหมายในการที่จะทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีรายได้ที่สูงขึ้นเพื่อ
ครับ
นำกลับมาพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยตรงนี้มันก็เลย <laughs> ไม่บรรลุเป้าหมาย
อืม
เท่าที่ควร
ครับ
นะแต่ว่าถ้าราคาประเมินที่ดินเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น
ซึ่งกรมธนารักษ์ก็มีการปรับมาบ้างแล้ว
นะคะ ใช่จริงๆแล้วมันต้องบังคับใช้ตั้งแต่63แล้วนะคะแต่ว่าโควิดก็เลย
อ่า
ชะลอตรงนั้นไปนะคะ
ในจำนวนของภาษีที่เราจะเก็บได้ลดลงเนี่ยครับอาจารย์มันมีการเลี่ยงภาษีอยู่ในนั้นด้วยไหมครับที่เราคุยกันเสมอว่ามีคนพยายามใช้ช่องของกฎหมายสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เก็บตามเจตนารมณ์ของการใช้ที่ดินที่แท้จริงด้วยอาจารย์
ค่ะ คือมันมีสองสามอย่างนะคะคือเรื่องของการยกเว้นลดหย่อนเนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งนะคะ ซึ่งยกเว้นสูงเกินไป 50 ล้านเนี่ยสูงมากแล้วก็ไม่สมเหตุสมผลนะคะแล้วก็การเลี่ยงภาษีเนี่ยก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องของที่รกร้างว่างเปล่าที่คนก็
อืม
พอจะต้องเสียภาษีเนี่ยนะคะก็พยายามเลี่ยงไว้ก่อนตามจริงไม่ได้คำนวณด้วยซ้ำไปว่าการที่ไปปลูกพืชอะไรตรงนั้นเอาไว้เนี่ยตามจริงแล้วมันจะต้องลงทุนไปอีกเท่าไหร่นะคะอาจจะไม่คุ้มจ่ายภาษีอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ได้คิดอะไรตรงนั้น
อืม ครับ
นะแค่ว่าพอต้องเสียภาษีปุ๊บ ขอไม่เสียไว้ก่อน
อ่า
นะอันนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รายได้ของท้องถิ่นหายไป
ครับ
แต่ว่า อันนี้จริงเนี่ย เราควรจะจัดเก็บภาษีให้มันแบบครบถ้วนแล้วก็ให้ฐานภาษีมันกว้าง
อืม
นะคะโดยการให้มีการลดหย่อนเนี่ยหรือว่าเรื่องของการยกเว้นเนี่ยจะต้องทำให้น้อยลงนะคะคือการเก็บภาษีเนี่ยอาจจะอัตราไม่ต้องสูงก็คือว่าให้ทุกคนสามารถร่วมจ่ายได้
ครับ
นะแต่ว่าเราจะต้องเก็บให้ครอบคลุม นะคะคือการยกเว้นเยอะๆเนี่ยนะคะมันก็ไม่ค่อยไม่สมเหตุสมผลนะคะคือคนที่เขามีกำลังจ่ายก็ควรที่จะให้เขาจ่าย
อืม ครับคืออย่างน้อยเพดานในการจ่ายอาจจะต้องลดลงมาแล้วตอนนี้แล้วก็ในเรื่องของการหลบเลี่ยงอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่เนี่ยเปลี่ยนจากพื้นที่ที่ควรชำระภาษีไปเป็นเกษตรกรรมให้ชำระน้อยลงอันนี้มันเป็นหน้าที่โดยตรงของท้องถิ่นที่ต้องเข้าไปดูให้การจัดเก็บมันดีขึ้นไหมครับอาจารย์
คือตัวกฎหมายเนี่ย อันนี้มันเหมือนกับว่าเป็น มีการเปิดช่องเอาไว้นะคะว่า
อืม
จะสามารถที่จะ เอาไปทำประโยชน์แล้วก็ไม่ต้อง คือเสียภาษีน้อยลงแล้วก็ด้วยการที่ยกเว้น50ล้านบาทเนี่ยค่ะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะว่าพอยกเว้น50ล้านบาทเนี่ยมันก็เลยทำให้ไม่ต้องเสียภาษีไปเลยนะซึ่งพื้นที่อย่างเงี้ยไม่ได้ทำเกษตรจริง
ครับ
นะคือไม่ควรที่จะได้รับประโยชน์จาก
อืม
การยกเว้นสำหรับการเกษตร นะคะคือถ้าลดการยกเว้นของการเกษตรให้มันสมเหตุสมผลมากขึ้นเนี่ยนะคะ แม้ว่าคนเหล่านี้เนี่ยจะเปลี่ยนมาทำเกษตรเขาก็ยังจะต้องเสียภาษีอยู่
ครับ
นะคะแล้วก็ คือมันต้องดูด้วยอะค่ะว่า สภาพเนี่ยคือการทำเกษตรตรงเนี้ย มันตามควรแก่สภาพหรือเปล่านะคะว่าสภาพแวดล้อมถ้าแบบ
อ่า อันนี้ในกฎหมายกำหนดคำนี้ไว้เลย
คือจริงๆมันมีคำว่าตามควรแก่สภาพ
อืม
นะคะซึ่งพอบริเวณนั้นมันแบบพาณิชย์อุตสาหกรรมอะไรทั้งนั้นแล้วอยู่ดีๆแบบ
อืม ห้างสรรพสินค้าทั้งนั้นอยู่ดีๆมีแปลงกล้วยอยู่มันก็อาจจะไม่ตามควรแก่สภาพอืม
ใช่ใช่นะคะคือถ้าสมมุติว่าคุณจะทำเกษตรจริงคุณก็ไปจดทะเบียนเป็นเกษตรกร
อืม
ให้ชัดเจนว่าคุณมีการทำเกษตรจริงแต่ว่าเหล่านี้ไม่ใช่เกษตรกรตัวจริง
ครับ อืมมาตรการของภาครัฐก็ต้องเข้ามารัดกุมตรงนี้มากขึ้น
นะคะ งั้น ใช่ก็คือมันต้องดูว่ามันตามควรแก่สภาพไหมดู
ครับครับ
บริบท บริเวณนั้นด้วย
ครับครับ
นะแต่ว่าอย่างน้อยๆคือก็อยากจะให้ประชาชนคือเข้าใจว่าอันเนี้ยภาษีเนี่ยคือมันเป็นของท้องถิ่นและท้องถิ่นก็นำกลับมาพัฒนา พื้นที่นั้นนะคะแล้วก็ราคาที่ดินสิ่งปลูกสร้างในแต่ละปีเนี่ยมันเพิ่มขึ้นโหแบบ 8-9% ต่อปี
อืม
นะคะ
ครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่โหมีการพัฒนาของรัฐเข้ามาเนี่ยบางทีเพิ่มขึ้นแบบ 2-3 เท่าตัวด้วยซ้ำไป
ครับ สุดท้ายเป้าหมายของการใช้กฎหมายนี้ครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ฝากสั้นๆว่าเอ๊ะมันจะช่วยลดของการถือครองที่ดินที่มันกระจุกตัวอยู่ได้จริงไหมหรือในอนาคตมันกระจายอย่างเท่าเทียมได้ยังไงบ้าง
คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตามจริงวัตถุประสงค์เนี่ยมันไม่ได้ ทำให้เกิดการกระจายคือวัตถุประสงค์หลักไม่ใช่เรื่องของการกระจายการถือครองที่ดิน
ครับ
นะแต่เป็นรายได้ให้ท้องถิ่น
อืม
แต่คราวนี้เนี่ยในอดีตการถือครองที่ดินเนี่ยมันต้นทุนมันต่ำมากหรือแทบไม่มีเลยมันก็เลยทำให้คนเนี่ยซื้อที่ดินสะสมเอาไว้
ครับ
นะเพราะฉะนั้น อันเนี้ยก็ในระยะยาวอาจจะมีผลแต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องของการกระจายการถือครองที่ดินเนี่ยก็อาจจะต้องจัดเก็บภาษีเนี่ยตาก้าวหน้าตามขนาดการถือครองหรือตามมูลค่ารวมทั้งหมดนะคะของคนคนหนึ่งว่ามีอยู่เท่าไหร่
อ่า
นะอันนั้นมันจะมีผลต่อเรื่องของการกระจายการถือครองหรือสามารถได้รายได้ภาษีตรงนี้มาช่วยเหลือกับกลุ่มที่เขา อาจจะมีปัญหาเรื่องการเข้าถึงที่ดิน
ครับ ครับ ครับซึ่งก็เป็นหน้าที่ของทั้งหน่วยงานภาครัฐในส่วนกลางและก็ท้องถิ่นด้วยที่ต้องหาแนวทางในการจัดเก็บภาษีอย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น